วันนี้นะคะทิ้งท้ายกันเอาใจแฟนแฟนวอลเลย์บอลค่ะ โดยทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พร้อมเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดการประชุมเตรียมความพร้อม ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 โดยมีตัวแทนภาคีเครือข่ายที่ส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ค่ะประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะ โดยสถานที่จัดการแข่งขันมี 4 จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ นครราชสีมา ภูเก็ต และกรุงเทพมหานคร มีทีมร่วมการแข่งขัน 32 ทีม ทีมชาติไทยค่ะ อยู่ในสาย A ร่วมกับเนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอียิปต์สำหรับสนามการจัดการแข่งขันของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะใช้สถานที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาที่สามารถรองรับกองเชียร์ได้เป็นจำนวนมากค่ะ
ทางด้านของนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้บอกครับว่าประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกและจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมทุกด้านที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ในการแสดงถึงศักยภาพด้านการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติและยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดไปพร้อมกันอีกด้วยครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราถือว่าเป็นหัวเมืองหลักนะครับในภาคเหนือแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นทั้งเมืองท่องเที่ยวเมืองเศรษฐกิจ เราถึงได้เลือกเชียงใหม่เป็นเมืองหนึ่งนะครับใน4เมืองที่ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่ได้ ทั้งในแง่ของการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์เผยแพร่ภาพลักษณ์ที่ดีนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เรา แล้วก็ในภาพรวมของประเทศไทยเราด้วยนะครับให้ชาวโลกได้รู้จัก
เชียงใหม่ที่จะได้นะครับก็คือหมายว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศให้จังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกว่ามีการแข่งขันระดับ ทีมระดับโลกนะครับไม่ว่าจีนนะครับโดมินิกันฝรั่งเศสบราซิลนะครับทุกประเทศที่ ระดับที่ชั้นนำของโลกนะครับมาแข่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสนามที่มาตรฐานนะครับโดยใช้อัฒจันทร์เนี่ย บรรจุเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คนนะครับศูนย์ประชุมสินค้านานาชาตินะครับมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ